สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือเจ้าหน้ากากฟาโรห์นะคะ รับน้องมาวันแรกกิ่งหักเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมดินปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบเขาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอบเขาไว้นะคะ อบไว้ในแก้วค่ะ แล้วเราก็ไปไว้เขาที่ร่มลำไรนะคะ ปิดฝาเขาให้มิดเลยค่ะ เจ้าหน้ากากฟาโรห์นี่นะคะ ก็เป็นการตัดข้อไหลค่ะ แล้วเขาก็จะอบด้วยสเฟกนัมมอสนะคะ จากนั้นเมื่อใบแทงใบแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นดินปลูกค่ะ ดินมูลไส้เดือนนะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ เนี่ยค่ะ 3 วันผ่านไปแล้วนะคะ การอบฝาปิดมิดของเรา แทงใบใหม่แล้วค่ะ ใบใหม่กลางสวยเลยนะคะ ส่วนก้นแก้วเราจะรองน้ำไว้ประมาณครึ่งขันค่ะ ให้ต้นเขาได้รับความชุ่มชื้นนะคะ นี้รากเขาจะลอยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงต้นค่ะ ประมาณสัก 20 เม็ดพอค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกบเขาด้วยดินปลูกนะคะ ดินปลูกนี่ก็จะมีส่วนผสมของขุยมะพร้าวค่ะ เป็นดินที่หมักมาแล้วนะคะ ตัวนี้ การใช้ก็ประมาณ 3 ช้อนแกงค่ะ กบโคนเข้าให้มิดนะคะ รากเขาจะได้หาอาหารได้เก่งๆค่ะ หลังจากที่เราอบเขามา 3 วันแล้วนะคะ ใบเขาเริ่มมา เดี๋ยวเราก็จะพาเขามารับแสงแดดได้แล้วค่ะ เราจะไม่อบต่อแล้วนะคะ ถ้าอบต่อต้นเขาจะยาวยืด ต้นก็ไม่แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าฟาโรห์น้อยหลังจากที่กิ่งหักได้3วันค่ะ ใบแทงใบออกมาได้เร็วมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตระกูล Colocasia นะคะ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตัดไหล แยกหน่อ ถ้าตามอายุวัยแล้วต้นใหญ่เขาก็จะผ่าชิ้นตาค่ะ แล้วแต่อายุของลำต้นนะคะ การขยายพันธุ์ อันนี้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ต้นเล็กๆก็ต้องค่อยๆรดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่อยู่ให้เขากันนะคะ ต้นเล็กๆค่อนข้างจะอ่อนแอค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแขวนไว้ก่อนนะคะ ใส่ตะกร้าแขวนไว้ใต้พุ่มไม้ก่อนค่ะ ส่วนขันน้ำนะคะ ที่เราแช่ไว้แล้วก็เปลี่ยนเขาได้บ่อยๆค่ะ เพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลายแล้วก็ จะช่วยให้น้ำเขาสะอาดนะคะ นี่เราก็จะใช้ลวดนะคะ ที่แฝงกระถางต้นไม้ค่ะ มายึดมุมตะกร้าไว้นะคะ แบบยึดแบบ3มุมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยงเขาไว้ใต้พุ่มไม้ก่อนนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดยามเช้าค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนนะคะ อันนี้ป้องกันสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ สัตว์เลี้ยงมาทำลายต้นไม้ของเรานะคะ เราต้องแอบไว้สูงๆหน่อยค่ะ อาจจะดูแปลกหน่อยนะคะ แต่ อันนี้ก็เลี้ยงรอดค่ะ มั่นใจว่ารอดนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปอยู่ใต้พุ่มไม้เลยค่ะ ได้รับแสงแดดยามเช้านะคะ เป็นแสงแดดอ่อนๆค่ะ ช่วงเล็กๆ ต้นเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เราจึงให้แดดเขาครึ่งวันพอค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะ เราก็จะรดน้ำยามเช้าค่ะ เช้ากับเย็นก็ได้นะคะ ตัวนี้ชอบน้ำเยอะค่ะ ส่วนการบำรุงนะคะ เราก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ผสมน้ำนะคะ รดอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ ก็จะมีสูตรพวกน้ำหมักนำมารดได้ ก็ดีค่ะ พวกปุ๋ยคอกนะคะ แช่ทำเป็นน้ำหมักนำมารดค่ะ ช่วยให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้เร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะ มารับแสงแดดยามเช้านะคะ เป็นแสงแดดอ่อนๆค่ะ ต้นพืชได้เจริญเติบโตได้เร็วๆนะคะ ใกล้จะกางใบแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ฟาโรห์น้อยของเราอายุ 7 วันแล้วค่ะ ใบที่2เริ่มมาแล้วนะคะ ส่วนการสังเกตนะคะ กิ่งเขาก็จะมีสีดำค่ะ ออกดำๆนะคะ สะดือเขาก็จะเป็นจุดดำค่ะ อันนี้อายุ 11 วันแล้วค่ะ โตเร็วมากๆเลยนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มปุ๋ยให้เขาได้แล้วค่ะ